เรียนท่านประธานครับผมสมชัยศรีสุทธิยากร กรรมาธิการเสียงข้างน้อยในสัดส่วนของพรรคเสรีรวมไทยครับ ท่านประธานครับสิ่งที่ผมขอสงวนความเห็นไว้ก็คือ งบประมาณค่าใช้จ่ายของกระทรวงกลาโหม นะครับซึ่ง เมื่อเราพิจารณาแล้วนะครับ พบว่า ในการจัดทำงบประมาณของกระทรวงกลาโหมนั้น หลายเรื่องครับที่ทางกรรมาธิการได้ขอข้อมูลไป แต่กระทรวงกลาโหมนั้นไม่ได้ตอบข้อมูลกลับคืนมานะครับ หลายต่อหลายเรื่องนั้นยังเป็นประเด็นที่ค้างคายังเป็นประเด็นที่สงสัยอยู่นะครับ ผมขออนุญาตที่จะขึ้นสไลด์นะครับเกี่ยวกับของกระทรวงกลาโหมครับว่า ในประเด็นของงบประมาณรายจ่ายของกระทรวงกลาโหมนั้นมีประเด็นใดบ้างซึ่งเป็นประเด็นที่ยังเป็นที่ค้างคาสงสัย ประเด็นหนึ่งซึ่งผมคงจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณค่าตอบแทนเหมาจ่ายการจัดหารถประจำตำแหน่งนะครับ ซึ่ง ในส่วนของกองทัพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ แล้วก็ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทย ได้มีการตั้งงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องของ ค่าตอบแทนเหมาจ่าย การหารถประจำตำแหน่งให้กับ ข้าราชการกระทรวงกลาโหมนะครับตั้งแต่ระดับชั้นยศ พันเอกพิเศษ พลตรีแล้วก็พลโทขึ้นไป โดยเป็นการเทียบกับทางข้าราชการประจำครับว่า ถ้าเป็นระดับของพันเอกพิเศษซึ่งคุมกำลังนั้นก็จะเทียบเท่ากับระดับรองอธิบดี ถ้าเป็นระดับพลตรีก็เทียบเท่ากับระดับอธิบดี ถ้าเป็นระดับพลโทขึ้นไปให้เทียบเท่ากับระดับ ปลัดกระทรวงนะครับ ซึ่งในการกำหนดอัตราค่าตอบแทนเหมาจ่ายดังกล่าวเลยทำให้กระทรวงกลาโหมนั้นนะครับมีตัวเลขของนายพลต่างๆซึ่งจะได้รับเงินในส่วนของค่าตอบแทนเหมาจ่ายดังกล่าวเป็นจำนวนมาก ตัวเลขที่ผมนำเสนอให้เห็นนะครับก็จะเห็นว่าสำนักงานปลัดกระทรวงนั้นมีตัวเลขในเรื่องของค่าตอบแทนเหมาจ่ายถึง 51.9 ล้านบาท กองทัพบกมีถึง 240.3 ล้านบาท กองทัพเรือมี 116.3 ล้านบาท สไลด์ถัดไปนะครับ กองทัพอากาศมี 75.1 ล้านบาท แล้วก็กองบัญชาการกองทัพไทยมี 70.7 ล้านบาท รวมทั้งกระทรวงนะครับก็จะเป็นเงินถึง 554.3 ล้านบาท ตัวเลขดังกล่าวนะครับ ถ้าหากว่าไปเทียบรวมกับกระทรวงอื่นๆนะครับ ทุกหน่วยราชการกระทรวงกลาโหมกระทรวงเดียวครับมีรายการค่าใช้จ่ายดังกล่าวผมขออนุญาตอ้างอิงจากเพื่อนกรรมาธิการนะครับท่านพริศวัชรศิลป์ได้คำนวณมาแล้วนะครับว่าเป็นตัวเลขถึง 70% หรือ70% กระทรวงเดียวครับมี รายการในเรื่องนี้ถึง 70% ในขณะที่กระทรวงอื่นอีกไม่รู้กี่สิบกระทรวงนะครับรวมแล้วเนี่ยแค่ 30% เท่านั้นเองเพราะนั้นตัวเลขดังกล่าวเนี่ยเป็นตัวเลขที่ทางกรรมาธิการได้ขอนะครับตัวเลขง่ายๆจากกระทรวงกลาโหมไปก็คือว่าปัจจุบันท่านมีนายพลทั้งหมดกี่คนเป็นพลตรีเท่าไหร่พลโทเท่าไหร่พลเอกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตำแหน่งดังกล่าวนั้นใครบ้างซึ่งเป็นตำแหน่งที่ครองกำลังนะใครบ้างที่เป็นตำแหน่งซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือตำแหน่งทางด้านที่ปรึกษาต่างๆนะครับ ถึงวันนี้ นะครับก็ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งซึ่งผมได้อภิปรายในวันที่ตัวแทนจากกองทัพได้มาชี้แจงก็คือว่า เราทราบว่ามีรถประเภทหนึ่งนะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับ ซึ่งระดับสูงของทางกองทัพนั้นใช้เป็นรถประจำตำแหน่งนะครับท่านก็ตอบว่าไม่ใช่ครับรถประเภทนี้เรียกว่ารถควบคุมสั่งการนะครับ เบนซ์ S500 ครับนะเป็นรถควบคุมสั่งการ แต่แรกนะครับความเข้าใจของเราก็คือว่าน่าจะเป็นการใช้เงินของรถประจำตำแหน่งเพื่อที่จะให้มา จัดหารถที่อาจจะมีสเปคที่สูงขึ้นนะครับเป็นรถที่หรูมากขึ้นโดยอาจจะมีการใช้งบประมาณของกองทัพบางส่วนเข้ามาสมทบ ปรากฏว่าสิ่งซึ่งได้รับคำตอบจากทางท่านปลัดกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าไม่ใช่ครับคนละอย่างกันรถประจำตำแหน่งก็ยังเป็นรถประจำตำแหน่งซึ่งมีสเปคเทียบเท่ากับปลัดกระทรวงเทียบเท่ากับระดับของอธิบดีรองอธิบดีไม่ได้แตกต่างกันแต่รถเบนซ์ S500 ที่เป็นรถหรูนี้ท่านเรียกว่าเป็นยุทธภัณฑ์ เป็นยุทธภัณฑ์เป็นอาวุธรบครับเรียกว่ารถควบคุมสั่งการนะครับสิ่งที่เราขอก็คือว่า ในส่วนของรถควบคุมสั่งการเนี่ยท่านมีทั้งหมดกี่คันล่ะนะครับเพราะตัวเลขที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาว่าในกองทัพมีประมาณ30คันที่เป็นรถควบคุมสั่งการ ข้อมูลที่ผมได้มาก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมรองปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุด รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเสนาธิการผู้บัญชาการทหารบกประธานคณะศึกษากองทัพบกรองผู้บัญชาการทหารบกผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเสนาธิการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือประธานที่ปรึกษากองทัพเรือรองผู้บัญชาการ ทหารเรือผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือเสนาธิการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศประธานคณะที่ปรึกษากองทัพอากาศรองผู้บัญชาการกองทัพอากาศผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศเสนาธิการทหารอากาศนะครับทั้งหมดเนี้ยประมาณ30นายมีรถสิ่งที่เรียกว่าเป็นรถควบคุมสั่งการที่เป็นรถหรู คำถามคือเราได้ถามไปครับว่า จริงๆแล้วท่านมีกี่คัน และท่านใช้เงินงบประมาณรายจ่ายที่เหลือจ่ายในแต่ละปีนั้นไปทำการเปลี่ยนแปลงรายการกับทางสำนักงบประมาณ นะฮะในปีไหนบ้างเปลี่ยนแปลงจากรายการอะไรเช่นกรณีที่ว่าใช้เงินในการจะซื้ออาวุธแล้วก็เงินเหลืองบก่อสร้างเงินเหลือแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงรายการตกลงกับสำนักงบประมาณครับว่า จะขอมาเปลี่ยนเป็นยุทธภัณฑ์ที่เรียกว่ารถควบคุมสั่งการนะครับถามไปครับว่า ท่านมีกี่คันแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงงบประมาณในปีไหนบ้างนะครับผมขออนุญาตครับว่าเอาสไลด์ถัดไปให้ดูครับว่าคำถามต่างๆที่ทางกรรมาธิการได้ถามไปนะครับไม่ใช่มีผมถามคนเดียวครับ นะมีคนถามทั้งหมด19คน19คน ขึ้นสไลด์ต่อไปเรื่อยๆเลยครับนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ19คนนะครับ นะพลิกไปได้เรื่อยๆนะครับทั้งหมด19คน19คนนี้ไม่มีคำตอบจากกระทรวงกลาโหมแม้แต่รายเดียวนะครับแม้แต่รายเดียวนะครับคำถามคือ แล้วเราจะทำงบประมาณกันได้อย่างไรในเมื่อ ท่านมาชี้แจงในที่ประชุมของกรรมาธิการท่านก็รับปากว่าท่านจะเอาข้อมูลมาให้กับทางกรรมาธิการแต่ท้ายสุดครับท่านไม่มีข้อมูลใดๆมาให้แก่กรรมาธิการเลยไม่ใช่ผมคนเดียวครับ ทุกคนที่ถามกระทรวงกลาโหมไม่มีใครเคยได้คำตอบแต่ท่านพยักหน้าตอบว่าจะให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้แต่ถึงเวลานี้ผ่านไป1เดือนยังไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้น ผมขออนุญาตสรุปด้วยคะแนนนะครับขออนุญาตกลับมา2สไลด์สุดท้ายนะครับว่าคะแนนของ ITA ของกระทรวงกลาโหมนั้นนะครับท่านได้อันดับ2ของประเทศ นะท่านได้อันดับ2ของประเทศนะครับสไลด์รองสุดท้ายนะครับท่านได้คะแนนถึง 94.91 นะร้อยละ 94.91 สูงมากครับเป็นที่2ของประเทศ นะฮะแล้วก็ถ้าหากว่ามองอันดับสูงสุดในระดับของกองทัพต่างๆมีกองทัพเรืออันดับ1กองทัพอากาศนะครับอันดับ4กองบัญชาการกองทัพไทยอันดับ5กองทัพบกอันดับ6คำถามคือท่านได้คะแนนความโปร่งใสไปได้อย่างไรครับหากว่าแม้กระทั่งข้อมูลว่านายพลมีกี่คนท่านก็ไม่ยอมบอกให้กับสภาผู้แทนราษฎรได้มีโอกาสได้รับรู้ครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมขออนุญาตที่จะขออนุญาตตัดงบประมาณของกระทรวงกลาโหมเป็นจำนวนเงิน 5% ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับต่อไป